เอง
ไม่ตอนแรกคนส่งมาให้ผมก่อนว่าเห็นอันนี้หรือยัง
อ่า
แล้วผมก็ลองอ่านแล้วว่าโอเคไอ้ดาราปากบอกว่าไม่ move on ผมก็คิดแฟนเก่าบอกว่าอโหสิกรรมให้
อ่า
แล้วคนก็มาคอมเมนต์นก
อ่า
แล้วคิดประเทศไทยมีใครบ้างวะ มีนิกกี้มีนักกล้วยแล้วใครอีก หมดละแล้วพิธีกรติดอ่างเอาชัดเลย ถ้ามาอย่างนี้ก็ผมเองทุกคน
เออ
แล้วก็บอกเขาว่าถ้าเกิดบอกว่าพิธีกรติดอ่างอะขึ้นรูปผมเถอะ
อ่า
เขาก็ขึ้นรูปผมเลย
เออก็คือเราอนุญาตแล้วไง
ใช่พี่ ใช่พี่ผมสบายผมชิวๆพี่สบาย
ไม่แต่วันนั้นตอนที่โพสต์คือเราโกรธหรือมันยังไง
ไม่โกรธเลยไม่โกรธเลยพี่ผมชอบ
ชอบเลยอย่างนี้
ผมฮา
คือบอกทางไทยรัฐว่าลงข่าวเราช้ำๆได้เลย
ลงเลยพี่ตามสบายเลยเพราะว่าถ้าอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายผมไม่กลัวอยู่แล้ว
เอ
ไม่
สบายครับพี่
อ
ตอนที่เราอ่านเราคิดว่าเป็นเราไหมถ้าไม่ได้แบบไอ้เนี่ย
คือตอน มันผมก็พยายามคิดอยู่ว่าใครวะแฟนเก่าเพื่ออโหสิกรรมให้ก็น่าจะมีแค่ผมแหละ ใช่ไหมพี่แล้วก็เที่ยวต่างประเทศ
เออ
ก็ผมไง
เออ
ก็ผมนั่นแหละ
เออ
พออ่านแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเราแหละ
ก็ผมอะ
เออ
ไม่งั้นคนก็ต้องมาคอมเมนต์อะไอพิธีกรติดอ่าง
อาจารย์ย่ออะไรอีก
ไอที่ปากเบี้ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ดูอย่างนั้นมันแค้นใจกว่าไง
เออ อ่า
ก็ตัวเองมาเลยดีกว่า
ไม่แล้ววันนั้นที่
แล้วประเด็นนั้นเรารู้สึกยังไงอ่ะ
ครับพี่
ประเด็นนั้นรู้สึกยังไงกับคำว่าเอาอโหสิกรรมให้อะ
หมายถึงอะไรครับ
ประเด็นที่เขาบอกว่าเอาอโหสิกรรมได้อ่ะ
คือพอไอ เรารู้สึกยังไงกับไอ้ที่เขาเขียน
เขียนน่ะ
หมายถึงใครเขียนครับ
ที่เขาเขียนอักษรย่อเนี่ยค่ะ
ในข่าว
อ๋อในข่าวมันก็คือเราอะพี่คนอื่นมันก็ไม่มีแล้วล่ะ
เออ
มันก็เป็นเราอะแหละก็บอกเลย
คือไม่ได้โกรธไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่โกรธพี่ผมอารมณ์ดีจริงๆไม่โกรธ
แล้วควงสาวเราควงจริงไหม
อะไรนะครับ
ควงสาวเราควงจริงไหม
ควงสาวนี่คือผมไปคนเดียวพี่แต่ผมไปหาแถวโน้นตอนนั้นอะ
อ่า
ใช่
แล้วควงจริง
คือไปคนเดียวแต่ไปหาแถวโน้น
ก็คือควงจริง
แล้วควงไหม
มีก็จะใจควงอะไรควงสว่างเลยน้ำลายไหลโทษที ก็มีควงสาวก็มี
เออ
ที่นู่นพี่ใช่พี่
คนไทยเหรอคนไทย
มันก็มีหมดอะตอนนั้นอะ
เออเอาหมดแล้วเนาะคว้า
จะ
เดี๋ยวนะ
ไทยเทศมีหมดอะตอนนั้นอะ
ได้
มีหลายคนเหรอนิกกี้
นานมาแล้วนะเรื่องเก่านะเรื่องเนี้ย
เรื่องเก่า
เรื่องเก่านะ
เรื่องเก่าเรื่องเก่าเรื่องเก่า
กี่ปีที่แล้ว
เป็นปีป่ะ
4 ปี
2 เดือน
โห
ไม่ถึงปี2 เดือน
2 เดือน
ทำไมข่าวเธออายุสั้นจัง
เอ้า ปีหนึ่งจะไปควงได้ไงล่ะปีหนึ่งจะมีแฟนอยู่เลย2 เดือน
อะไรทำลายดีๆนะ
2 เดือน2 เดือน
2 เดือน
ไม่ 2 เดือนคนที่ควงเนี่ยคือควงหรือสถานะมันมากกว่าควง
ควงพี่
มันควงอย่างเดียวเนาะ
ไม่บางคนที่ไปติดอ่างแล้วเห็นไหมติดอ่างแล้วติดอ่างแล้วไม่ใช่ต้องบอกว่าที่เมืองนอกเนี่ยบางคนที่เจอเนี่ยมันไม่ใช่แฟนนะพี่
เออ
เป็นรุ่นน้อง
อ๋อ
แล้วสมมติ
รู้จักกัน
ผมไปอังกฤษ
เออ
พี่ up story อยู่อังกฤษ
เออ
เราตามมันอยู่
อ่า
กินข้าวไหม
อ่านิดนึง
แค่นั้นประมาณนั้น
แป๊บนึงนะ
แต่เราคือเล็งๆเข้าไว้อยู่แล้วแหละ
มันก็เล็งเฉพาะผู้หญิงนั่นแหละผู้ชายผมก็ไม่ชวน
อ๋อโอเค
นานแล้วนะ
ไม่ใช่
2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้ว
เราใช้คำว่าควงได้เลยใช่ไหม
อะไรพี่
นิกกี้เขาบอกให้นิกกี้มองกล้องหน่อย
นิกกี้เข้าใจ
ควงมันก็คือเจอไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ไม่เธอต้องเข้าใจความ
แต่คำว่าควง
ควงคือแบบควง
หมายก่อนนะ
สถานะควง
กันหนุ่งกันหนิงกูถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
เออควงกันหนุ่งกันหนิงเธอต้องเข้าใจความหมายของคำว่าควงที่ออกมาแบบ
อ่ะอ๋อก็ กันหนุ่งกันหนิงเนี่ยถ้าเกิดที่แบบที่แจ้งอะไม่ค่อยมี
ฮะที่รับมี
ที่ รับเอาที่รับมีมันก็ต้องมีบ้างสิ แต่ถ้าที่แจ้งสว่างสว่างอะ
เออ
ไม่ค่อยมีแต่ถ้าที่รับมืดๆอะไรเงี้ยมีบ้างมีบ้างพี่
เออ แล้วเรามีควงไหมในที่ลับอ่ะ
นานแล้วนะ
เออ
อันนี้พูดถึงตอนไหนบอกก่อน
2 เดือนที่แล้ว
เดี๋ยวไปทำ
2 เดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว
มันมีมั่งถ้าบอกว่าไม่มีเลยไม่ได้เดี๋ยวบางคนถ่ายมาปุ๊บเอาไอ้นิกกี้ขี้โม้อีกแล้ว
เออ
ใช่ไหมพี่มันก็มีมั่งแหละบางทีไปกินตามผับตามอะไรเงี้ย
เออ เออ
บางทีเบอร์ไง
เออ
จำคนไม่ได้นึกว่าเป็นแม่ตัวเองนะ
เออ
ก็มี
ก็ควงบ้าง
บ้างพี่
ใช้อะไรควงอ่ะวันนั้น
อะไรครับ
ใช้อะไรควง
มันก็มีแค่มือแหละ
มือ
อย่างอื่นไม่มี
ก็แบบ skinship นิดหน่อย
ใช่พี่ใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่แต่อันนี้คือเรื่องเก่าแล้ว
ไม่ใช่
นานมาแล้ว
แล้วผ่านมาตอนเนี้ยมีไหมมีอีกควงมีกระหนุ่งกระหนิงไหมเออ
ตอนนี้มีคนคุยพี่
เออ
มีคนคุยแล้ว
ไอที่พูดเรื่องควงสาวเรื่องเก่า
นะแต่เรื่องใหม่นี่คือเรื่องใหม่
2 เดือนที่แล้วอัปเดตหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เดือนนี้ไม่มีคนควงแต่มีคนคุย
คนคุยเนี่ยคุยนานแค่ไหนแล้ว
คุยประมาณเดือนนึงพี่เกือบเดือน
เอาไทำลายดีๆนะนิ
เป็นไงบ้าง
แต่ตอนควง2
กกี้
เดือนนะ
อ่า
ไทำลายดีๆนะ
ตอนนี้คุณ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ในวงการไหม
คนคุย1 เดือน
หนึ่งเดือนนี้เป็นไงบ้าง
นอกวงการพี่
นอกวงการคืออะไรนี่ไปเจอยังไงพี่นิกกี้ถึงตัดสินใจเออลองคุยกับเขาดีกว่า
ใช่พี่ คือเราไปมาทั่วโลกแล้วพี่อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าหมดตังค์เยอะแล้ว
เออ
หมดตังค์เยอะแล้วจริงหมดตังค์เยอะมากเพราะว่าเราก็แบบว่าตามหาความรักไงเราก็บินไปเกาหลีมั่งไปอังกฤษมั่งเราก็หมดเยอะแล้ว
อ่า อืม
แล้วเราไม่ได้อะไรเลย
เออ
สุดท้ายมาเจอแถวหน้าบ้านพี่
ไปสักไกลใช่
สุดท้ายมาเจอกรุงเทพกีฬา
อืมยังไงเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
ใช่พี่ เป็นรุ่นน้องครับพี่น่ารักดีครับ แต่ยังไม่ใช่แฟนนะ
เออเออ
เพิ่งคุย
ใครเป็นคนแนะนำไม่รู้จักหรือว่าเราไปเจอเอง
ไม่มีใครแนะนำเลยพี่เราลุยด้วยตัวเราเองเลย
นี่
ใช่พี่อะไรครับ
เหนื่อยแล้วเอาใกล้ๆเนี่ยแหละนะ
ใช่ใช่ใช่พี่เพราะว่าบินไม่ไหวแล้วตังค์หมดแล้วเอาหน้าบ้านแล้วกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอตามหาความรักขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ได้ตามหาหน้าบ้านพี่มันตัวคนเดียวไง
เออ
มันตัวคนเดียวมันก็ฟุ้งอ่ะ
เออ
มันก็ฟุ้งมันก็คิดไปเรื่อยแหละอยากไปหาแฟนประเทศนู้นมั่งแฟนประเทศนี้มั่ง
เออ
อะไรเงี้ยพี่
แล้วจังหวะนั้นคือยังไงเขายืนซื้อชานมอยู่แล้วเขาไปจีบหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่สงกรานต์ที่หัวแตกไง
อ๋อ
บังเอิญ
เขาตีหัวเหรอ
เขาไม่ได้ตีหัวเขาไม่ได้ตีหัวแต่เราจะจีบหญิงคือถ้าเราไม่กึ่มเนี่ยเราลุยไม่ได้
อ่า
เราก็เลยมอมตัวเองเลยไง จะลุยจีบหญิงก็ลื่นหัวแตกเลย
แล้วหญิงมาดูไหม
สงกรานต์เลย
แล้วเขามาดูไหม
แล้วหญิงมาดูไหม
อะไรครับ
แล้วหญิงมาดูไหม
หญิงไม่ดูพี่หญิงหัวเราะพี่
อันนี้คือหัวแตกเพราะจีบผู้หญิงเหรอ
หัวแตกพี่หัวแตกเพราะว่าเราก็มันเต็มที่ไปหน่อยพี่สงกรานต์
เออ
แสดงว่าตอนนั้นอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ อยู่ด้วยกันพี่บังเอิญเจอที่งานสยามสงกรานต์พี่
บังเอิญจริงเปล่า
คือเขาคือคนที่ถ่าย story เราแล้วเรา repost
ใช่พี่
โอเค
อ่า เคลียร์เลยว่าคนนั้น
ก็เคลียร์เลยว่าคนนั้น
ใช่พี่ใช่พี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อะไรนะพี่
ชื่ออะไรนะ
พูดเดี๋ยวที่บ้านเขาว่าปะล่ะอย่าไปพูดเดี๋ยวพ่อ
ไม่ว่าหรอกมั้ง
แป๊บนึงนะขนาดนี้ละ
เขาดู
ชื่ออะไรนะ
พ่อเดี๋ยวพ่อเขาดู
อ๋อ
ก็คือคุยกับคนนี้ตอนนี้ก็คือคุยกับคนนี้คนเดียว
ใช่ ใช่พี่ใช่ครับ
อืม
อะไรครับ
ชอบคนเรียนเก่ง
ก็ตรงสเปคทุกคนพี่เพราะว่าผู้หญิงทุกคนที่ผมคุยหรืออะไรเขาก็เป็นผู้หญิงที่ดีกว่าผมหมดอ่ะ ใช่พี่
เราเลือกคนดีมาแล้ว
ใช่ใช่ทุกคนที่ผมเลือกมาผมรู้แล้วว่าเขาดีกว่าผมหมด
เออ
ใช่พี่เลือกมาแล้วครับอะไรครับ
แล้วเราอ่ะ แล้วเราอ่ะ
เราก็เหมือนเดิมแต่ว่าจะพยายามให้มันดูดีขึ้นหน่อย
เออ
นิกกี้ถ้าอย่างนั้นแปลว่าคำว่าไม่ move on ของเราก็คือจบตรงนี้
ใช่ไม่
เรา move on แล้ว
ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้ไม่ move on
เออ
เออ
ใช่พี่
เออแปลว่าที่ผ่าน
คือจริงๆเรา move on มานานแล้ว
ใช่พี่
ต้องเคลียร์กันให้เข้าใจว่าที่
ใช่ใช่ใช่
เคลียร์
ผ่านมา
ใช่
เข้าใจว่าเรา move on มานานแล้ว
คือเรา move on เลยมานานแล้ว
ใช่พี่แล้วก็กับน้องเขาก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
เขาก็หวังดีกับผมผมก็หวังดีกับเขาครับ
รู้จักกันมากี่ปีแล้วพี่นิกกี้คนนี้
หมายถึงน้องคนไหนครับ
น้องคนที่เรากำลังคุยอ่ะ
เดือนยังไง
เดือนหนึ่งพี่
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับ
อ้าวไม่รู้จักมาก่อน
คือเราเป็นรุ่นน้องก่อน
เพิ่งคุย
เหรอ
เดือนหนึ่ง
กัน
เราเพิ่งเจอ
เดือนหนึ่ง
ไม่ใช่
เขา
เพิ่งเจอ
ก่อนคุยกันสิหมายความว่า
เจอไม่เคยเห็นมานานแล้วเห็นมา 5 เดือนแต่ว่าคิดว่ามีแฟนก็เลยไม่ได้ยุ่งไง
เออ ไม่ได้จีบ
แต่ว่าพอรู้ว่าโสดก็เลย
จีบเลย
ลองซะหน่อย
อย่างวันนี้เรามาสัมภาษณ์เราได้มีการคุยกับเขาก่อนไหมว่าจะมีการคุยกันเรื่องนี้
ไม่เลยพี่ไม่ได้คุยเลยครับ
กลัวเขาโดนเปิดวาร์ปไหมเพราะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเขาก็เปิดวาร์ปนะ
เราเคยรีวิว story เขา
ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับผมก็น่าจะรู้พี่เพราะว่ามีไลฟ์ TikTok อะไรกับน้องเขาบ้างครับแต่ถ้าคนทั่วไปผมก็ไม่ค่อยอยากให้รู้หรอกเพราะว่าพอเป็นข่าวปุ๊บ
อ่า
คนก็จะไป
ใช่
บีบน้องก็แล้ว
อ่า
หนีไปหนีไป
เอา
นิกกี้เลวมากหนีไปแล้วพอผู้หญิงเห็นอย่างเงี้ย
เออ กลัว
มันคิดนะไอ้นี่ต้องเลวจริงแน่ใช่ไหมล่ะผมก็เลยไม่ค่อยอยากบอกชื่อไง
เออ เออ
บอกปุ๊บเดี๋ยวจะมีข้อความไปเตือนเขาไง
อ่า
ไม่แต่เรามีการบอกเขาไหมอะ
ใช่พี่ ครับ
ว่ามันจะต้องเจอเหตุการณ์แบบ
เตรียมแบบนี
มันจะต้องมีข่าวมี
นี้อะไรอย่าง
้
อะไรนะคบกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยเออ
มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นคบกันพี่เพิ่งคุยกันเอง
เอ
แต่เราก็อยากให้เขาสบายใจไงเราก็เลยบอกว่าเรามีคนคุย
อ
แต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเขาเริ่มจะเริ่มมีคนเริ่มไปหา
มันน่าจะมีแหละถ้าพี่ไปเปิดวาร์ปเขาเดี๋ยวก็มีคนไปเตือนเขาแล้ว
คุยแล้วนะ อ่า
ไม่ละถ้าอย่างนั้นมีอะไรบอกเขาไหมว่า
เราต้องเตรียม
มันจะต้องมีข้อความแบบเมื่อกี้นะที่เราบอกอะเออหนีไปอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าบอกพ่อเขา
อะไรนะพี่ อะ
ขออนุญาตพ่อเขาไปเลย
ขออนุญาตพ่อเขา
อะไรครับ
เคยเจอพ่อเขายัง
ขออนุญาตจีบไปเลย
เคยเจอพ่อเขาแล้วพี่
อ่า
ใช่ครับเขาว่า
เขาโอเคกับเรา
น่ารักใช่ครับดีครับ
ยืนยันเนาะว่าคุยแน่นอนคนนี้
ก็เป็นเรียนมีคนคุยแล้วครับ
เย้โอเค
แต่ แสดงว่าตอนนี้ก็หยุดบินที่หาความรักแล้ว
ตอนนี้หยุดบินก่อนพี่อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้หยุดแล้ว